เจี๊ยบ พิจิตตราโผล่คอมเมนต์คุณสามีบอย อนุวัฒน์ทันทีเมื่อเห็นโพสต์แคปชั่นแบบนี้ เป็นคู่รักที่ดูแลทนุถนอมห่วงใยใส่ใจพร้อมสร้างกำลังใจและรอยยิ้มให้กันมาตลอดตั้งแต่วันแรกเป็นอย่างไรจนเวลาผ่านไปกว่า สิบแปด ปีบอย อนุวัฒน์ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนมีแต่เพิ่มเติมความรักที่ใส่ความหวานให้ศรีภรรยา เจี๊ยบ พิจิตตราอยู่ตลอดเวลาทำเอาแฟนๆเห็นแล้วใจฟูไปตามๆกันล่าสุดหลังจากทั้งคู่โหมงานหนักมาทั้งปี บอยได้ควงชวนภรรยาไปเที่ยวชาร์จพลังกันที่ญี่ปุ่นเพื่อรับความหนาวพร้อมเก็บภาพบรรยากาศวิวดีๆมาให้แฟนได้ชมซึ่งบอยได้ลงรูปยืนชิลๆอยู่ริมถนนพร้อมแคปชั่นแบบนี้ แอดบอยเยสขยับอย่าหยุดมีให้หมดส่งมาเท่าไหร่ อนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีหรือบอยพีซเมเกอร์เกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเป็นนักร้องชาวไทย อนุวัฒน์เป็นคริสตศาสนิกชนนิกายโปรเตสแตนต์ศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ ดี เอส เอ หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นบุตรคนเล็กในบรรดาพี่น้องสามคน มีชื่อภาษาจีนกลางที่อาจารย์สอนภาษาจีนในโบสถ์เป็นผู้ตั้งให้ตอนเด็กๆว่าเย่เอินเหวยหรือเฮียอึงอุ้ยในจีนแต้จิ๋วแปลว่ายิ่งใหญ่อนุวัฒน์เติบโตมาจากครอบครัวที่รักเสียงเพลงจึงชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก จบการศึกษาจากปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนที่จะเริ่มเดินตามฝันของตัวเองอย่างจริงจังเขาเริ่มชีวิตการทำงานด้วยการเป็นพนักงานบริษัทเอกชนมาก่อนแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทิ้งสิ่งที่ตนเองรัก โดยได้รับจ้างร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับควบคู่ไปด้วยหลังจากทำงานประจำควบคู่กับร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับมาได้ระยะหนึ่งก็รู้สึกว่างานประจำที่ทำไม่ใช่สิ่งที่ตนเองต้องการจึงตัดสินใจเลือกที่จะร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับเพียงอย่างเดียว ได้จับคู่กับพีระเทศวิสารพีทเป็นวงดูโอดูโอเล็กๆชื่อกรีนทีกรีนทีให้ความบันเทิงตามร้านอาหารกึ่งผับหลายแห่งโดยเริ่มจากร้านแก๊สโซเป็นแห่งแรก สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และเป็นที่ที่ทีมงานของเบเกอรี่ มิวสิกได้ฟังเพลงที่เขาร้องจึงได้ชักชวนให้ร่วมงานในอัลบั้ม Million Way to Love Part I ของนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง บอยโกสิยพงษ์งานนี้ศรีภรรยาเจี๊ยบ พิจิตตราขอไม่ปล่อยผ่านเข้ามาคอมเมนต์ทันทีเมื่อเห็นประโยคนี้แก้ให้ค่ะหยุดอย่าขยับมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดสมกับฉายาเจ้าแม่แคปชั่นของเทร พิจิตราสงวนศักดิ์ภักดีเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชื่อเล่นเจี๊ยบเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากผลงานละครเรื่อง ตะวันยอแสงทางช่องสามก่อนจะย้ายเข้าสังกัดกันตนาด้วยละครเรื่องบ้านรังนกไม้คู่กับจุลจักรจักรพงษ์และเรื่องคนทะเลทางไอทีวี พิจิตตราเป็นหลานสาวของพันโทบุญผ่องสิริเวชพันธ์และแผนสิริเวชพันธ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีจบการศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์พิจิตตราสมรสกับอนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีโดยได้เข้าพิธีมั่นและจดทะเบียนสมรสท่ามกลางญาติผู้ใหญ่เมื่อวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสี่ ปี